เอาเลยนะโยนเลยได้ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเขาจัดอยู่แป๊บ
แป๊บนึง
อันนี้ชื่อ
เออเมื่อกี้เฉียดไปนิดเดียวเองอ่ะ
เอาให้เอาอะไรลงวะ
เอาอันสุด
สาม
เสียไปเลย โอ้ยถ้าเกิดว่าล้มหมดเนี่ยสามลูกไม่ครบเหรอ
วันนี้อยากเล่นอยากเล่นค่ะ รอแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเชือกแข็ง
โยนที่โยนที่นี่เหรอ
กรีนพี่เล่นด้วย
แป๊บนึงนึงต่อเร็ว
สามกรีนกรีนทางนี้ แขนไปโดนอะไรมากิน กล้องอยู่พี่พี่แก้วพี่ปาเลยนะปาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ไป ไม่ได้แล้วค่ะรอรางวัล รางวัล
ยังเลย
เอาแมงเน็ตลงไป
ลูกเดียวเหรอ
สามลูก
ขอโทษด้วยค่ะ ทางเลยนะคะ นอนใช่ป่ะ ลักกี้ลักโบ วันนี้น่ารัก
ไอ้วูด
อยากบ้านอีกนะ มาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอคะ ให้ปลา อันบนไปเดียวได้ อันบน อันบนอ่ะพี่นุช มีสามลูกอ่ะ
ซื้อบัตรด้วยแล้วมาเล่นเกมนะคะยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ไม่แม่มิวมิวมาแล้ว
ซื้อบัตรด้วยนะคะ
สามลูกยี่สิบค่ะ
สามลูกยี่สิบสามสามซื้อบัตรเดี๋ยวมาเล่นได้ซื้อบัตรตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากถ่ายรูปมาเล่นบ้างก็ได้นะ
ไม่มีตังค์แล้วอะ แล้วคนรักโบสิบบาทไม่ได้เหรอ ไอ้มันน่านะ โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เฉียดได้เลย ได้อะไรอ่ะ
ใบละยี่สิบ
ได้ใจโบได้ปะ โอ้โหเข้ากล้องเลยอ่ะเสียวมาก อะไรจริงเหรอ ได้ใจโบใช่ไหม คะ รักโบ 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 กิน รักโบกินขอรูปหนึ่งกรีน
ฮะ เอาร้อยหนึ่งเหรอคะ
ดูสิกินยังขายของเลยเนาะพี่โบโมแต่คุย
แบ่งหน้าที่กันทำงาน ห้าใบคะ ขอโทษนะคะ
เอาเลยจัดเต็มเต็มหน้าโทษค่ะหน้ากินอะเต็มกล้อง ร้อนไหมคะ กดตรงนี้ค้างไว้ไม่ใช่
เล่นไหม เอาเลยค่ะ
มาเร็วพี่ตูนเร็วเร็ว ไหนซิ กินพี่ตูนเล่นพี่ตูน
ใบละยี่สิบยี่สิบ
พี่ตูนเป็นพี่ตูนขายห้าสิบ ขายห้าสิบเลย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็ได้อะค่ะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ใบหนึ่ง
อะไรนะเล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะอะไรนะ
เล่นไหม
เล่นเนี่ยกรีน
เล่นนะคะ
เล่นอะไรตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่พี่เต้จ่ายแล้วพี่เต้บอกอันนี้มันคูปองพี่
ยังไม่ได้ให้ ถือรอไว้ก่อนนะคะ ถือรอไว้ก่อนนะคะ
เยอะมาก ก่อนไปก่อนไป คิวเยอะขบวนไปคนเดียว
โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้ะ